ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านให้ความสนใจและกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีโดยเร็ว พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาท่านผบตรได้สั่งการให้พลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพรหมณกุลท่านรองผบตรนะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว และป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าควบคุมกำกับดูแลและการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดดังกล่าว ท่านรองท่านรองศรีวรานะครับได้มีการเรียกประชุมและสั่งการให้ตำรวจภูธรภาคห้าหรือสภ.แม่ฮ่องสอนและก็กองบัญชาการสอบสวนกลางหรือกองบังคับการปกมนะครับ เร่งรัดสืบสวนสอบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีซึ่งพนักงานสอบสวนได้มีการรับคำร้องทุกข์คดีต่างๆไว้ แยกเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับสภ.เมืองแม่ฮ่องสอน รับคำร้องทุกข์ไว้จำนวนสามสิบเก้าคดีเป็นคดีความผิดค้ามนุษย์ยี่สิบเก้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการฝึกอบรมครั้งนี้มีการศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน การเดินทางใช้รถยนต์เป็นพาหนะ และในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะสมาชิกอบต.ได้เดินทางเข้าไปพักที่ธนโชติรีสอร์ทเลขที่ หนึ่งสี่หนึ่งทับหนึ่ง ถนนขุนลุมประภาสตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยในช่วงเวลากลางคืนมีการจัดหาหญิงบริการจำนวนสี่คนมาให้บริการทางเพศแก่สมาชิกอบต.ที่ต้องการ อันเป็นการกระทำความผิด กฎหมายทั้งผู้จัดหาและผู้ใช้บริการทางเพศ พนักงานสอบสวนจึงได้ประสานสภ.บางแม่นางจังหวัดนนทบุรีให้ทำหนังสือเชิญสมาชิกอบต.ที่เกี่ยวข้องมาพบเพื่อให้ปากคำ ต่อพนักงานสอบสวนที่สภ.แม่นางในวันนี้เวลา เก้านาฬิกา ต่อมาวันนี้เวลา เก้านาฬิกานะครับท่านพลตำรวจเอกศรีวราพร้อมด้วยท่านฐานนะครับจนเป็นที่แน่ชัดและเชื่อได้ว่ามีผู้กระทำความผิดจริงคือ ชาติพ่วงจีนอายุห้าสิบหกปี อยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสองหมู่เจ็ด ตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่เจ็ดนะครับ ท่านได้ ฐานเพื่อให้มีการค้าประเวณีรับตัวบุคคลซึ่งรู้อยู่ว่ามี ผู้จัดหาชักพาหรือล่อไปหรือสนับสนุนให้มีการค้าประเวณีโดยได้กระทำต่อบุคคลในอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีและพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่ออนาจารโดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยนะครับอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพุทธศักราช สองพันห้าร้อ สามสิบเก้า มาตรา เก้า และประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามหนึ่งเก้า ซึ่งพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อหาและจับกุมตัวดำเนินคดีอยู่นะครับ เหตุเกิดที่ธนโชติรีสอร์ทอำเภอแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยา เวลากลางคืน สำหรับคดี ที่เกิดขึ้นทั้งหมดณปัจจุบันนะครับ มีการจับกุมผู้ต้องหาแล้วรวมแล้วทั้งสิ้น สิบแปด คนนะครับ และรวมของปคมอีก แปด คนรวมแล้วเป็น ยี่สิบหก คนนะครับ ก็ขณะนี้คุณ ชูชาตินะครับได้มานั่งอยู่ณที่นี้แล้ว ขอเชิญท่านรองผบตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด พี่น้องสื่อมวลชนซักถามรายละเอียด แล้วก็ทางคุณชูชาติหรือคุณช้างเนี่ยนะครับ ท่านก็รู้สึกสำนึกผิด ที่ได้ไปพูด กล่าวถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ในวันที่ วันที่ไป ใช้บริการ ก็เดี๋ยวจะขอให้ท่านได้ ท่านท่านยินดีที่จะขอโทษ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็เพื่อผ่านสื่อพี่น้องประชาชนไปยังท่านผู้ว่าที่ได้รับความเสียหาย เชิญครับ
มีตัวแทนผู้ว่าแม่ฮ่องสอนมาแล้ว
ก่อนอื่นก็ขอโทษผู้ว่าครับ
ยกมือไหว้ให้หน่อยดิเออเออ
ที่ผมพูดไปเพราะความเมาครับ ไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้ผู้ว่าเสียเสียครับ
ก็คือยืนยันว่าเมานะ
ครับ
ไม่มีแผนอะไรจะทำร้ายผู้ว่านะ
ครับไม่มีครับ
เออ
ผมไม่รู้จักผมจะมาทำร้ายได้ไง
เห็นเขาลือกันว่าถ้าผู้ว่าเข้มแข็งไม่ยอมให้ไม้นำเข้าเข้ามาก็เลยจะกลั่นแกล้งผู้ว่าจริงป่ะ
เรื่องนั้นผมไม่ทราบครับ
ไม่ไม่จริงนะ
ครับ
โอเคฮะ
วันวันนั้นที่เราพูดเราพูดเพราะอะไรฮะที่เราพูดกับน้องเขาฮะ
เมาครับ
เราพูดว่าไงบ้างครับวันนั้น
พูดว่าเนี่ย อะไรแล้วเด็กมันถามว่าทำงานอะไร บอกว่าแต่เนี่ย ผมเป็นผู้ว่าอยู่เนี่ยผมก็พูดอย่างเนี้ย
บอกว่าอะไรนะเป็นผู้ว่า
ครั้งนี้อีกรอบนึงใกล้ๆไมค์
ใกล้ไหม
เด็กมันถามว่าผมทำงานอะไร ผมบอกว่าผมเป็นผู้ว่าแค่นี้ผมก็เมาผมเมาเลยนะ
แล้วได้เอารูปอะไรจากโทรศัพท์ให้ดู
เด็กมันหยิบโทรศัพท์ไปดูเองนะ
ดูดูดูรูปในโทรศัพท์
ครับ
แล้ววันนั้น
รูปในโทรศัพท์นี่รูปที่เผยแพร่นี่คือ ยืนยันว่าเป็นพี่ใช่ไหม
มันนานแล้วผมก็จำไม่ได้
วันนั้นที่เราใช้บริการเขาฮะเราทราบไหมว่าเขาอายุต่ำกว่า สิบแปดหรือสิบห้าปี
ก็ถามมาแล้วบอกอายุยี่สิบ
ใครเป็นคนจัดหามาฮะเราหาเองหรือใครหามาให้
เดี๋ยวผมก็ไอ้นั่นแล้วสัมภาษณ์
ไม่ใช่รองปลัดใช่ไหมรองรองนายกใช่ไหมที่เป็นคนมาเที่ยวถามอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วใครอ่ะ คุณไม่ใช่คนท้องถิ่นคุณทำเองไม่ได้หรอก เอาตอบมาดิ
นะก็ นั่งรถตู้กันหาเรื่องจริงอะนะ
อืม
ผมว่ารถตู้ไปหามันไม่มีอะไม่มีที่ใครไม่รู้เขาบอกว่าเด็กอยู่ที่ข้างทางนะสองคน ก็ขับรถตู้ไปดูเฉยๆแต่เขาก็ ไม่รู้กี่คนผมก็จำไม่ได้แล้วก็
ก็พวกรถตู้ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ผู้หญิงคนที่คุยกับเราเรื่องอ้างว่าเป็นผู้ว่าเนี่ยกับคนที่เราไปนอนคนเดียวกันหรือคนละคน
คนเดียวกัน
นี่ไว้เอาไว้สอนในสำนวนกันแหละไว้สอนในสำนวน
สรุปแล้วผมถามอีกประเด็นหนึ่ง ไอ้รายชื่อที่ไปเนี่ยที่ไปเบิกเงินหลวงเนี่ย มีบางคนไม่ได้ไปใช่ไหม
มีครับ
มีแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้ไป แล้วไปเบิกเงิน
ไอ้เรื่องนี้ผมไม่ทราบว่าเบิกเงินอะไรผมไปก็
ก็คือคุณรู้แต่คุณรู้ว่ามีรายชื่อไปแต่ตัวไม่ได้ไปมีใช่ไหม
ก็ตอนเช้าก็มีตอนเย็นนะนะที่จะออกไปเที่ยวกันนะ
อ่า
ก็มีคนมาแจ้งว่าน้ำท่วมข้าวมั่งเมียก็ล้มแขนหักมั่งก็สองคนก็รู้แค่นั้นแหละ
อ่าน้ำท่วมบ้าน
ให้ข้าวข้าว
ลูกเมียล้มแขนหักก็ไม่ได้มา
ข้าวท่วมข้าว
ท่วมข้าว กี่คนฮะที่ไม่ได้ไปอ่ะ
สองคน
สองคน โอเคก็คุณทราบนะคราวนี้ผมถามต่อว่าแล้วไอ้ใบเซ็นชื่อ ที่เซ็นชื่อว่าไปเนี่ย สองคนแล้วก็เซ็นด้วยไหม
ผมไม่ทราบว่าผมไม่ได้ดูกันเลย
ไม่ทราบ อ๋อไม่ได้ดูนะ โอเคท่านท่านท่านมีอะไรไหม ก็คือผม พูดในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะตอบแทนท่าน ท่านผบ.จากทิพย์นะเพราะว่ากราบเรียนท่านแล้วนะฮะ ท่านก็สั่งการผมให้แถลงให้ชัดเจนนะว่าท่านผู้ว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ย ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะฮะ ก็ระบบกฎหมายเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหานะฮะในเมื่อมีการกล่าวหาไว้ว่าจะจงใจหรือว่าสำคัญผิดก็แล้วแต่นะฮะทาง ภาคห้าเขารับคดีไว้แล้วนะคงจะต้องทำเรื่องสั่งไม่ฟ้องไป นะเพราะว่าปรากฏ คนที่กระทำโดยโดยตรงแล้วนะครับ
ท่านท่านครับและนายกอบอบตบ้านใหม่เนี่ยครับที่มีการเบิกจ่ายงบประมาณ
ก็ผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมว่าสื่อน่าจะอัดไว้ชัดเจนนะฮะ
ไปจ่ายที่
ผมสั่งแล้วให้ภาคห้าพิจารณาแล้วนะฮะถ้าผิดให้ร้องทุกข์ดำเนินคดี นะและให้ภูธรจังหวัดนนทบุรี นะสอบปากคำปล่อยตัวชั่วคราวไปวันนี้และพรุ่งนี้ให้ไปฝากขังและดำเนินการสอบสวนตามวิทยา
ครับ
เพราะว่าเป็นความเสียหายของแผ่นดิน
มีมี
นะครับ
มีทั้งข้อหาเรื่องละเลยไหมครับแล้วก็ไม่ได้ไปด้วย
มัน มันมันก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับก็คุณเป็นคนอนุมัติไปราชการเอง นะฮะอนุมัติให้ยืมเงินเอง นะฮะและอนุมัติให้หักล้างเอง โดยที่รู้ว่าเขาไม่ได้ไปเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว นะฮะถ้าผมไม่ดำเนินการไปตามนี้ ผมก็ละเว้นการปฏิบัติ นะฮะก็จะเป็นต้องทำไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรนะฮะ นะฮะ
แล้วท่านนายกก็ไปด้วยไหมครับ
ท่านก็ไปด้วยฮะท่านรู้ดูดีอยู่แก่ใจนะฮะนะว่าท่านไปด้วย นะฮะ
ทางทางปกครองนี่จะดำเนินการอะไรไหมครับ
อันนี้ต้องถามท่านผู้ว่าฮะ
กับกับทาง
ก็คงจะ
ท่านนายกอบต
คงจะแจ้งความโรงพยาบาลให้เสร็จภายในวันนี้ฮะ
ทางปกครองมีคำสั่ง
ครับ ทางทางทางฝ่ายทาง จังหวัดนะครับถ้าเราได้รับข้อมูลเราจะขอข้อมูลการสอบสวนของท่านพนักงานสอบสวนนะครับในเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็จะไปนะครับตั้งคณะกรรมการตามมาตรา เก้าสิบสอง นะครับและระเบียบกระทรวงมหาดไทยสอบสวนเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการถอดถอนนะครับสมาชิกสภาอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ทำเสื่อมเสียผิดศีลธรรมทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงต่อไปครับท่านครับ
เบื้องต้นทางการปกครองจะมีคำสั่งฉุกเฉินอะไรเกี่ยวกับสมาชิกทั้งหมดก่อนไหมครับ
เรื่องนี้ก็ต้องสอบสวนไปตามข้อเท็จจริงนะครับเราก็ตอนนี้ตำรวจท่านสอบสวนไปไกลมาก เราก็ต้องอาศัยข้อมูลจากพนักงานสอบสวนท่านเนี่ยประกอบการพิจารณานะครับก่อนที่จะตัดสินใจดำเนินการครับผมครับ
และ นั่นหมายความว่าอย่างอย่างกรณีอบตที่ สอบสวนแล้วสารภาพเนี่ยก็คือจะต้องพ้น ทันที
ท่านอย่าเพิ่งไปตอบอย่างนั้นครับก็ตามกระบวนการตามกฎหมายเนี่ยต้องมีการตั้งคณะกรรมการนะครับเราก็จะใช้สำนวนการสอบสวนของตำรวจเนี่ยเป็นข้อพิจารณานะครับนะครับมีความกระจ่างแจ้งอย่างไรเราก็ต้องตัดสินใจตามนั้นนะครับ
ตอนนี้ใน คุณสุชาติเองเนี่ยครับตอนนี้คือจะต้องยังไงต่อไปฮะจะต้องให้ออกจากตำแหน่งก่อนหรือยังไงก่อนไหมฮะ
ก็ตอบแล้วไงครับว่าตามมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ยถ้ามีสมาชิกผู้ใดเนี่ยนะครับทำเสื่อมเสียเป็นที่ปรากฏนะครับก็ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา เก้าสิบสอง และระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ว่าด้วยการถอดถอนนะครับเราก็ต้องรีบตั้งเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ดำเนินการสอบสวนโดยเอาข้อมูลจากทางตำรวจที่เขาจะมีการแจ้งความวันนี้ไปพิจารณาแล้วก็ดำเนินการครับผมครับ
น่าจะใช้เวลาประมาณสักกี่วันฮะหรือกี่สัปดาห์
ก็ใช้คำว่าโดยเร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พระท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมันเป็นเรื่องการค้ามนุษย์ครับผม
เราจำเป็นที่ต้องมีการตรวจสอบอบตทั้งหมดในพื้นที่นนทบุรีอีกครั้งไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับการไปอบรมต่างจังหวัดอะไรในลักษณะแบบนี้
ปกติการดำเนินการเรื่องนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางตรวจสอบภายในสตงเนี่ยนะครับเขาดำเนินการสุ่มตรวจอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับพอมีเรื่องนี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับที่เราจะได้มีการดำเนินการตรวจสอบให้เข้มงวดเคร่งครัดเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดกรณีอย่างนี้อีกครับผม
เรียนถามพี่ชูชานิดนึงได้ไหมคะในวันนั้นนอกจากเราแล้วอะค่ะยังมีใครที่เข้าไปใช้บริการเด็ก
ผมสัมภาษณ์แค่นั้นแหละผมบอกไอ้พนักงานสอบสวนมาแล้ว
ประมาณกี่คนนะครับวันนั้น คิดไหมครับว่าเรื่องราวในวันนั้นเนี่ยมันจะมาถึงวันนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตถึงขนาดนี้
ผมไม่ขอตอบดีกว่ามั้ง
แต่สรุปแล้วขอโทษท่านผู้ว่าแม่ฮ่องสอนแล้วนะ
ครับ
ครับยินดีครับ
อ่านะ
ยินดีครับเดี๋ยวจะนำตัวไปหาท่านครับ นำตัวไปหาท่านครับ
โอเคฮะโอเคขอบคุณนะเอาเอกสารนั้นมาตรวจด้วยท่าน
ครับก็เดี๋ยวมีประชาสัมพันธ์พี่น้องสื่อมวลชนนิดนะครับ
เอกสารใน
เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
ใบฎีกาใบเบิกขึ้นมาตรวจ
ฎีกา
เกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยมันมีมาตราห้าสิบหกอยู่
เอาขึ้นมานี่เลยพี่เอาขึ้นมานี่เลย เอาขึ้นมานั่งดูเลย
นะครับเรื่องของการเปิด
ผมมันเอกสารอยู่ที่ไหน
นะ
เผยชื่อ
ก็เดี๋ยวให้นายอำเภอท่านสั่งเอาขึ้นมาตรวจบนนี้เลยฮะ
ที่อยู่ของผู้เสียหาย
ฎีกามา
หรือบุคคลในครอบครัวผู้เสียหายนะครับเรื่องคดีค้ามนุษย์เจอบอกนางสาวนั่นเด็กหญิงนั่นแม่เขาชื่ออะไรลูกเขาชื่ออะไรไม่ได้นะครับผิดกฎหมายแล้วมันมันมีอัตราโทษจำคุกด้วยนะครับ
ท่านท่านสั่งลูกน้องให้เอาเอกสารมาตรวจ
ไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
ไหนเนี่ยพี่เขาบอกอยู่ข้างหลังนะเอามาตรวจเลยเรียกเจ้าที่มานั่งดูเลย
นี่ก็ประชาสัมพันธ์การนำเสนอข่าวของพี่น้องสื่อมวลชนต้องระมัดระวังด้วยนะครับขอบคุณครับ
เออเอาพี่ดูเลยให้เขาดูไอ้ยอดช่วยกันดูไป เอาให้เสร็จ
มันเป็นเอกสารใบยืมเงิน ร้านเงินยืม นะครับใบยืมเงินของร้านเงินยืม
อ่ะดูนะดูนะ ดูนะให้จบ
พอดี มันก็ไปอ่ะมันก็ไปอยู่ แต่ว่าไม่ได้เบิก
ท่านรองผบครับ รบกวนสอบถามเรื่องของ ที่เขามีการมาร้องเรียนที่ตลครับเรื่องเกี่ยวกับทางผู้บัญชาการภาคห้าเนี่ยนำภาพของรายชื่อ
ไม่จริงไงไม่มี
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องนี้นะฮะ
ไม่ไม่ไม่มีฮะมีแต่มันไอ้ที่ร้องมันไม่ถูกไงปอนปอน เอาเอารูปมาดิ นางสาวเอนางสาวบีแล้วมาดูดิ เอารูปมาดูที่ผมยืนยันว่าท่านผู้บัญชาการภาคห้า ไม่ได้ผิดนะเพราะหลักฐานมันบอกว่าท่านไม่ได้ผิด
ครับ
นะฮะ
ตรงนี้เราจะมีการชี้แจงไปถึงทางทาง
ไม่ทราบแต่ผมไม่ได้รับเรื่องแต่นี่ที่น้องถามพี่บอกว่าพี่ตรวจแล้ว ท่านไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
เอาปอนเปิดภาพมาให้ดูดิ
แต่ไม่ใช่ ไม่ไม่
ผมดูแล้วไม่เห็นท่านจะทำผิดอะไร นะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ เนี่ยเนี่ย
จากการสอบเพิ่มมันจะผู้กระทำผิดเพิ่ม
เนี่ย
มาดูน้องมาดูมา
เห็นไหมนางสาวเอนางสาวบีหน้าก็ไม่ได้เปิดเขาบังหน้าไว้ แล้วนี่มันอยู่ในสื่อออนไลน์นะ
อ่าฮะ
มันไม่ผิดกฎหมายอ่ะ
อ่าฮะ
ส่วนที่คนนี้มาโวยว่าเขามีรูปเนี่ยอันนี้ไม่มีกฎหมายบังคับ
อืม
นะฮะแต่เขาบังคับเฉพาะเหยื่อ
อืม
แค่นั้นเองนะถ้าไม่ได้ทำผิดอะไรยืนยัน
ครับ
นะฮะ
อ่าก็คือยืนยันว่ามีการแบบเบลอปิดบังใบหน้าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว
ฮะก็เป็นกระบวนการสืบสวนนะฮะกระบวนการสืบสวนสอบสวนซึ่งอยู่ในภายใต้บังคับของกฎหมายเป็นการทำการตามหน้าที่ภายใต้บังคับของกฎหมายอยู่แล้ว นะผมอธิบายได้อย่างนี้แล้วกัน ส่วนว่าไอ้เขาจะเอามาแบบว่ามีน่งมีหน้า
อือฮึ
ถ้าเกิดวันนี้เขามายื่นไปแบบมีหน้าผมต้องจับเขาดำเนินคดีด้วยนะ ไอ้คนที่มายื่นน่ะ
ฮะ
นะฮะ
ได้ในข้อข้อหาที่เขายื่นมาด้วย
เออ อ่าใช่ก็ข้อหาเดียวกันนั่นแหละถ้าคุณยื่นมีหน้าเพราะนี่ที่ที่เขามันไม่มีของเขามันไม่มีหน้าที่เขาส่งมาในในที่รายงานผมนะนายเนี่ยผมเป็นนายภาคห้าภาคห้าก็รายงานมามันก็แบบเนี้ย
ครับ
ไม่มีฮะไม่ไม่ไม่ผิดอะไรที่ผมรายงานผมนะ
ได้ครับ
แต่ถ้าใครเอาหน้ามายื่นลำถูกดำเนินคดีนะ
ได้ครับ
เออแค่นั้นแหละฮะ
มี
ครับ
ชัดเจนนะอ่า
ชัดเจนครับ
นี่คือจ่ายเงิน
วันนี้ค่ะนอกจากทางคุณชูชาติแล้วเขายังมีการบอกไหมคะว่า
เอาโอเคเงินนี่คือ ธนโชติออกให้มา จ่ายตรงนี้เพราะนี่คือนี่คือใบธนโชติใช่
เรื่องในสำนวนเขาก็บอกแล้วไงเมื่อกี้เรื่องในสำนวนมีแน่หนู
แต่ถามว่าใคร อย่างน้อยๆก็เอกสารนี้
แต่คือก็คือ
ของนายกเซ็นรวม
มีกี่คนนะคะ
ไม่บอก
อันนี้มันก็ต่อกันเห็นไหม
แล้วนายกล่ะคะจะโดนข้อหา
นะหกสอง
ก็วันนี้ครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วไงฮะกล่าวหาทุจริตต่อหน้าที่อย่างเงี้ย เดี๋ยวให้เขาตรวจถ้ามันทุจริตต่อหน้าที่ให้ร้องทุกข์ นะฮะแล้วก็ให้รับคดีควบคุมตัววันนี้ นะแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไป นะฮะเนื่องจากไม่มีหมายจับแล้วพรุ่งนี้ไปฝากขัง
นั่นคือในส่วนของนายกอบต
ใช่ใช่ฮะ
ส่วนส่วนผู้ต้องหาที่จะเป็นคดี
แล้วไปภาคห้าฮะ
ภาคห้า
ไอ้เรื่องทุจริตเงินมันเกิดที่นี่เออนะฮะ
ซื้อซื้อประเวณี
ไอ้เรื่องทุจริตเงินหลวงมันเหตุเกิดที่นี่ฮะส่วนส่วนเรื่องไอ้ ไอ้ค้าประเวณีเนี่ยมันที่แม่ฮ่องสอนฮะ
อันนั้นก็คือภาคห้าจะดูแลส่วน
ครับ
ที่เกิดที่นี่ก็จะเป็นเรื่องทุจริต
ครับก็ผมผมผมสั่งไปแล้วไงฮะเดี๋ยวจะลงในสมุดสั่งการด้วย ให้ทำไปตามนี้
ว่า
นะฮะ
ก็คือวันนี้จะร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วปล่อยตัว
ก็นี่ฮะให้ภาคห้าเขาพิจารณาอยู่ฮะ
ถามว่าผิดหรือผิดแพ้เนี่ย ก็คือคนไปเนี่ยมันเซ็นชื่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามภาคห้าจาก
ก็คือว่าคนไปเนี่ย ถามสามคนใช่ไหมที่มีชื่อว่าไปนะ แต่มันไปในฐานะส
สามมั้งสาม
ต แต่มันไม่ได้ไป
เท่าที่เมื่อกี้เขารายงานมานะ
มันก็เลยไล่สาม
ที่มีการเบิกที่
มีชื่อแต่ไม่ได้ไป
นายกเนี่ยมันก็เอาคนในรถของพัก
ที่มีมีชื่อเบิกวิเลี้ยงไงแต่ไม่ได้ไปเนี่ย
ขับรถ
กำลังนั่งดูอยู่
ไม่พ้นจุดนั้น
ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ
มีชื่อสามคนนี้แต่สามคนนี้ไม่ได้ไปแม่ฮ่องสอนด้วย
ไม่ได้ไปอ่าแต่มีชื่อเบิกวิเลี้ยงไง
และในยี่สิบสามคนมีชื่อไม่มีมีชื่อคนที่ไม่ไปมีชื่อหมายถึงว่า
เนี่ย คนที่ไม่มีชื่อไปมีฮะมี
ไปหรือเปล่า กี่คนคะ
มีมีห้าคนมั้ง
เพราะว่าคนเซ็นมันไม่ได้ไป
แต่ไม่ไม่ถือไปราชการฮะ
แต่ไอ้ตัว ไอ้ตัวเจ้าหน้าที่
เพราะว่า
หมายถึง
ที่เขาบอกว่าคนขับรถไป
อ่าเขาไปกันเองไง
มันก็มีคำสั่ง
หมายถึงในห้าคนที่ไม่มีชื่อ
ครับก็
และห้าคนนี้มาเบิกเบี้ยเลี้ยงไหม
ผมไม่ทราบฮะไม่รู้ผมเอาเฉพาะที่มันมีชื่อที่เกี่ยวกับคดีอาญาก่อน คดีอาญาในชื่อมันเข้าพักอยู่แล้วไม่มีการมาเปลี่ยนแปลงห้องพักเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ภาคห้าเขาก็ไล่ไล่ไปเจอว่าเอามีชื่อถอนเป็นสามคนด้วยเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงมาไล่ดูเอามาไม่ได้ไปแต่มาเบิกเงินหลวงไง
ตกลงเขาพักห้องตรงกับที่ที่
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวต้องรอเขาสอบสวน
สำหรับคุณชูชาติเนี่ย
ก็เมื่อกี้เขารับแล้วไงจ๊ะ
ค่ะซึ่งเหยื่อที่เป็นพยานเนี่ยชี้ว่าใช่เลย
ใช่ฮะ คนที่ที่ที่ไปด้วยรถตู้คันเดียวเขาก็ชี้
ชี้ว่าใช่ไม่ใช่คล้าย
ใช่ ไม่ใช่เลยฮะใช่เลย
ใช่เลยไม่คล้าย
ใช่เลย ส่วนคนส่วนคนที่ว่าคล้ายนะไม่ให้แจ้งข้อหา
หมายถึงคนที่ชี้ว่าคล้ายเรายังไม่ได้แจ้งข้อหาคนนั้น
ฮะ มาคนนั้นไม่ห้ามผมประชุมมาแล้วว่าห้าม ยังมีข้อสงสัยอยู่ให้ยังให้พิจารณาไปเรื่อยๆ
แต่ว่าสำหรับคนที่แจ้งข้อหาเนี่ยคือใช่แน่นอน
ก็คือแมทกันทุกอย่างแล้วถึงให้แจ้งไงจะมีอยู่วันนี้จะมีอยู่คนหนึ่งที่
ห้าคนก็ไปแต่สามคนก็ไม่ได้ไปลองไล่ดูอย่าง
ที่เรายังไม่แจ้ง เพราะว่ามันมีมันหงำกันอยู่อะ ใช่ไหมมันยังมีไอ้นี่เขายังไม่แน่ใจคล้ายเลยผมบอกให้งั้นเดี๋ยวรอก่อนไม่ต้องรีบ เอาให้มันชัดเจนแต่ถ้ามันมีทั้งพยานเอกสารพยานบุคคลตรงกันแล้วก็ว่าไป
ครับ
ถ้ายังไม่ตรง <laughs> ให้สอบให้ชัดเจนก่อน
คดีอาญานะพี่นะต้องชัดเจน
ครับ ครับต้องชัดเจนนะเดี๋ยวคงมีเรื่องมาที่ผู้การจังหวัดนนท์อีกเยอะเพราะไอ้คนที่มันคล้ายเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเยอะ
คือเขาไม่
แล้วตัวมันจะอยู่ที่นี่ไง
ทีมงาน
มันจะต้องจุกจิกจู้จี้
ครับครับครับ
ใช่ไหมฮะไม่รู้จะทำไงเนี่ย
การเซ็นเซ็นทุกวัน หรือเซ็นรับรองการ
โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะนายก
แค่แค่นี้อีจันก็ได้ไปเยอะแล้วผมไม่เห็นได้ค่าค่าตัวบ้างเลยมาถ่ายผมถ่ายผู้ว่าไปตั้งเยอะ
ถ้าเกี่ยวไอ้พอ
ถ่ายผู้การจังหวัดไปตั้งเยอะ
พออีจัน
ไม่เห็นได้ค่านักเลง
เขารับรองมาว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้นายกยอมรับเรื่องเรื่องชื่อที่ไม่ตรงไหมคะ
เขายอมรับแล้วไงฮะบอกว่าชื่อไม่ได้เขาบอกว่าไอ้คนเบิกเงินไม่ได้ไปแต่ไอ้คนไอ้คนที่ไปไม่ได้เบิกเงินก็มีไง เขาจะมาแทนกันในระเบียบมันแทนกันไม่ได้
เป็นเป็นเป็นคนขับรถเอามาแทนกัน
นะ
แทนให้ครบตามจำนวนเนี้ยเหรอ
มันมันถ้าคุณถ้าถ้าคุณแทนคุณต้องทำเป็นหนังสือนี่ฮะ
ซึ่งมันไม่ได้ไง
นี่คุณมาจะมาแทนกันยังไงก็คุณไปวันที่ยี่สิบสองยี่สิบแปดกันยาคุณยื่นฎีกามันก็อีกไม่กี่วันก็หมดเวลาแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่แล้วสิ้นงบแล้ว
มันต้องออกใบเสร็จในชื่อคนที่พักพิง
ฮะฮะนั่นแหละ
ไป portfolio
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็ยังสอบไปฮะเป็นธุระจัดหาเปล่ายังไม่พ้นนะ
แต่ว่ามันมี
ยังไม่พ้นนะฮะเอ่อเพราะคณะคุณน่ะ ตอนว่าคุณคุณก็ไปบอกเป็นคณะผู้ว่าใช่ไหมคุณไปให้สัมภาษณ์บอกเนี่ย เอาผู้ว่าเอาขี้มาป้ายให้อบตเลยน่ะ คราวนี้พอเขายอมรับแล้วคณะคุณหรือเปล่านะอ่า เออเอามาเลี้ยงคณะคุณหรือเปล่านะถ้าเขาบอกว่ามาเลี้ยงคณะคุณคุณก็ด้วย
อันนี้คือมองว่ามันไม่มีทางที่จะแบบเขาไปหาเองก็เลยไม่ได้จัดหา
ใช่เขาไม่ได้คนแม่ฮ่องสอนนี่ นะฮะเขาต้องมีคนไปจัดหา เออ
นอกจากนายชูชาติแล้วเนี่ยยังมี คนอื่นที่นอนกับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดอีกนะครับ
ต้องถามภาคห้า แต่ยืนยันว่าถ้าหลักฐานถึงไหนก็ถึงนั่นนะ
เอกสาร เอกสารมันก็มีบาดแผลในนี้เขียนว่าวันที่
คืนนี้ก็คุมตัวไปฝากขังที่แม่ฮ่องสอนเลยครับ
มันเป็นวันที่
ใช่ใช่ไม่ไม่ฮะไม่วันนี้ก็ปล่อยไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ไป ค่อยออกหมายเรียกไปอาทิตย์วันจันทร์วันอะไรก็ได้ให้ออกหมายเรียกให้ไปที่นู่น แล้วไปฝากขังที่นู่นคุณไปประกันตัวศาลที่นู่นเอา
วันนี้ปล่อยตัวชั่วคราวเลยครับ
ฮะปล่อยชั่วคราวฮะ
ไม่เป็นไรเราเราไม่
ตามกฎหมายเป๊ะ นะไม่ไม่มีไม่มีไปแกล้งใครไม่มีไปช่วยใครหรอกตามระเบียบกฎหมายเป๊ะ
ไม่งั้นท่านไม่มาแถลงข่าวอย่างนี้หรอก
นะ
แถลงข่าวอย่างนี้มันเสี่ยง มันเสี่ยง
นะ แถลงชัดเจนนะว่าผมสั่ง คุณต้องการจะดูคำสั่งผมจะให้ดูว่าผมรับรับผิดชอบ
ก็ยังเข้าใจผิดอยู่มากนะพี่นะว่ามันแทนกันได้มันแทนไม่ได้ไม่มีทางแทนกันได้
มันมันก็พี่ชูรักก็ถามแล้วคุณยื่นไปยังยื่นไปแล้วก็เสร็จแล้ว
มันแทนกัน
จะมาเปลี่ยนภายหลังไม่ได้แล้ว
ท่านท่านศรีวราครับในข้อกฎหมายคือตอนนี้เราที่เกี่ยวกับค้ามนุษย์นะฮะคือต้องปล่อยตัวชั่วคราวก่อนต้องไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะนี่มันข้อหาค้าประเวณีธรรมดา
ค้าประเวณี